ไปจะพาไปเที่ยวคำแพง เอาสามกุ๊กให้ได้นะวันนี้ ตัวนี้นะครับ ของแท้ครับตัวนี้ รอดูนะครับว่าจะเล่นหรือไม่เล่นนะครับ สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมทางช่อง YouTube มาร์ค ไทบ้าน แล้วก็เพจ Facebook มาร์ค ไทบ้านนะครับ วันนี้ก็ พบกับผมที่ช่อง YouTube มาร์ค ไทบ้านนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมมาร์ค ไทบ้านครับ
ส่วนผมกล้าไทบ้านครับ
วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะครับ วันตรุษจีนนะครับ ผมใส่เสื้อสีแดงนี้ไม่ใช่ว่า จะเอาเสื้อแดงไปต่อนุ่งนะครับ แค่ผมใส่ เฉยๆแล้วผมจะเอาเสื้อทหารคลุมนะครับ วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ เราจะไปตามสามกุก ที่เคยไปตามนะครับ ครั้งที่แล้วที่ว่าได้ยินเสียงแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปตามนะครับ โดยเราจะเอานกพะเนียดไปทั้งหมดนะครับ นกดินไม่เอาไป เพราะว่าครั้งที่แล้วไม่มีลาลงดินนะครับ มีแต่ต้นต่อพะเนียดนะครับเซียนก้าครับ เอาตัวไหนไปครับ
เอาเจ้าต้นไปครับ
เจ้าต้นนะครับหลิวต้นนะครับ ส่วนผมเอาคำแพงไปนะครับ วันนี้มีขากล้องนะครับ เดี๋ยวจะตั้งให้ดูนะครับ ว่าคำแพง ความเก๋าจะเป็นยังไงนะครับ ใส่ต้นต่ำๆแล้วผมจะ ตั้งกล้องให้ดูเลยนะครับ จะแหงนกล้องขึ้นไปบนต้นให้ดูเลยนะครับ ว่าคำแพงจะเก๋าขนาดไหนนะครับ แล้วนกสามกุกจะเป็นของเราหรือไม่ก็ต้องมาดูนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าจะพลาดนะครับ เพราะว่าไปดูมาแล้วนะครับ ไปดูที่มันขันมาแล้ว วันนั้นก็เห็นชัดเจนใช่ไหมครับเซียนก้าครับ
ใช่ครับใช่ครับเสียงชัดเจนครับ
ครับสามกุกเสียงพ่อตัวนี้นะครับ ก็ รอชมได้เลยนะครับ ก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมมาร์คไทบ้าน แล้วก็ไปรับชมด้วยกันเลยนะครับ ไปเลยครับทุกท่าน ตอนนี้นะครับเราก็จะมา เด็ดกิ่งไม้นะครับหรือว่าใบไม้ไปเหน็บพะเนียดนะครับ อันนี้เราเลือกเป็นใบว่านะครับ เพราะว่า ดูลักษณะนะครับ มันตั้งขึ้นดีนะครับ พอดีกับพะเนียด มันตั้งขึ้นดีนะครับ เราก็จะเหน็บพะเนียดด้วยใบว่านะครับ วันนี้ นี่ครับเซียนก้าเอามาโชว์หน่อยครับสักกิ่ง นี่นะครับจับตั้งขึ้น นี่นะครับ มันก็จะใส่พะเนียดพอดีใส่พะเนียดพอดีนะครับตัวทีนะครับ ก็อาจจะลิ้นรัวไปหน่อย
ตื่นแต่เช้าไม่กินข้าวกินปลานำนกเขาออกมาแขวนชายคารอบบ้าน นกเขาใหญ่เลี้ยงมาแต่โบราณคู่เมืองคู่บ้านสืบสานกันต่อไป เสียงเล็กใหญ่แบบไหนที่ชื่นชมชอบน้ำเสียงคารมเอาที่สบายใจ นกเสียงดีเมียเสียงดังก็ไม่ไหวนกไม่ขันวันใดเมียก็บ่นกันทุกที
นี่นะครับตอนนี้ก็เหน็บใบไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาดูของเซียนก้าก่อนครับ เซียนก้าครับ เหน็บเป็น <laughs> เหน็บสเต็ปไหนครับวันนี้
อ้อมๆครับ เปิดข้างหน้า
โอ้
ให้นกมาเหยียบตรงนี้เลย
มีคนอยากเห็นหน้าหลิวต้นนะครับเปิดให้ดูหน่อยครับ เมื่อกี้ก็เสียงแม่ผมนะครับพอดีเล่นนกไม่ค่อยเป็นนะครับแม่ผม นี่นะครับ ก็นี่นะครับเจ้าหลิวต้นนะครับ เจ้าต้นของเซียนก้านะครับนี่ของผมนะครับ ผมก็สเต็ปเดียวกันนะครับอ้อมๆ ให้เหลือข้างหน้าไว้เยอะๆนะครับนกมันจะได้มาเหยียบนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาคำแพงลงมาเลยนะครับเดี๋ยวจะได้ไปแล้วครับ นี่นะครับคำแพงก็จะห้อยอยู่หน้าบ้านผมนะครับ มาดูกันครับ คำแพง ต้องเรียกมันก่อนนะครับให้มันรู้ก่อน เอาคำแพงเอา จะพาไปเที่ยวคำแพงคำแพงจะพาไปเที่ยว นั่นแหละครับนี่เลยครับเจ้าคำแพงตัวเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้ได้ดูสเต็ปการเล่นของคำแพงนะครับ ผมจะตั้งกล้องให้ดูนะครับทุกท่าน นี่ครับดูลายกันชัดๆนี่นะครับ เดี๋ยวเอาลงมาให้ดูข้างล่างนะครับ เอาอยากโชว์อีกชุดครับ เจ้าของไม่ค่อยอยากโชว์นะครับแต่ว่านกอยากโชว์ครับ ไปจะพาไปเที่ยวคำแพง เอาสามกุ๊กให้ได้นะวันนี้ เชื่องเชื่องเลยครับคำแพง นี่ครับตอนนี้ก็ให้เซียนก้าพันผ้านะครับ ตัวนี้ไม่ไล่เข้านะครับจะจับเข้าพอดีมัน ประตูพเนียดค่อนข้างเล็กนะครับก็จะจับเข้าเอานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับนกเชื่องเชื่อง ดูครับเชื่องไม่เชื่อง นี่นะครับ พันพันผ้าคูนี้หมานไหมครับ
ไม่รู้กันครับ
<laughs> ก็โชว์ฮานิดหน่อยนะครับมีมุก พอคนดูอย่าอย่าอย่าเครียดนะครับก็อย่าถือสากันนะครับ ธรรมดาของคนต่อนกครับ
เนี่ย
เคยมามากูจับกันเลย เดี๋ยวผมจับเองนะครับเพราะว่านกมันคนละมือกันนะครับ
เมื่อก่อนก็มือผมครับ
คำแพงคำแพง
ถึงมันจะดิ่นหน้ามันก็มันก็คัน
ตัวนี้นะครับ ของแท้ครับตัวนี้ รอดูนะครับว่าจะเล่นหรือไม่เล่นนะครับ ไปครับ เข้าแล้วครับเรียบร้อย นี่นะครับทุกท่านตอนนี้ก็เตรียมตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ พอผมเจ้าคำแพงนะครับใส่เรียบร้อยครับของเซียนก้าก็เจ้าหลิวต้นนะครับใส่เรียบร้อย เราจะไปเจอกันอยู่หมายนะครับหมายนี้ที่บ้านหนองนกคู่นะครับสามกุกเสียงดี ตัวที่หมายนะครับวันนี้ก็จัดไปสองตัวครับส่วนดอลลาร์ไม่ได้เอาไปนะครับ ก็จะไปเจอกันอยู่หมายเลยนะครับไม่ได้ถ่ายถนนหนทางแล้วก็ตอนไปให้ดูนะครับพอดีเอารถคันนี้ไปนะครับ มันไม่เหมือนฟีโน่นะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายไปเจอกันอยู่หมายเลยนะครับทุกท่าน ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหมายสามกุกแล้วนะครับหมายเดิมที่เคยมานะครับ เพิ่งมาถึงนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีนกขันนะครับทุกท่าน แต่เรารู้แล้วนะครับว่ามันอยู่บริเวณทางนู้นนะครับฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะเดินไปใส่เลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลา เพราะว่าเรามาถึงก็บ่ายสองแล้วนะครับ เสียงมี เอฟ ซี โทรมาว่าจะมาเยี่ยมชมด้วยนะครับก็เลย ต้องทำเวลาสักนิดนะครับสำหรับตอนที่สอง โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปใส่เลยนะครับเดี๋ยวจะไปใส่คำแพงให้ดูนะครับจะตั้งกล้องให้ดูด้วยนะครับทุกท่าน เซียนก้าก็ใช้เศร้านะครับวันนี้ ส่วนผมปีนเอานะครับ นี่ครับเซียนก้า ก็หมายอยู่บริเวณนู้นนะครับ เราจะแบ่งกันใส่ยังไงครับเซียนก้าครับจะใส่ตรงไหนครับ
ก็คือ <coughs> แต่งกันคนละฟากครับ
อ๋อคนละฟากนะครับรัดเอาเลยนะครับเพราะว่าเราเห็นแล้ว มันขันอยู่บริเวณทางนู้นนะครับวันนั้น ก็เมื่อกี้นะครับมีคนมาบอกว่าให้ขยับรถ ออกนะครับเพราะว่ารถเขาจะมาส่งหมูนะครับมันตันทางครับ รถคันน้อยๆจอดข้างๆทางมันก็ต้องตันนะครับก็เลยให้เซียนก้าขับรถมานะครับ นี่ครับรถผมเอง
ทำไง
นี่นะครับ จอดตรงหลุมวะนี่จอดข้างนี่ก็ได้เอาไปไก่ด้วยนกปลาอีกว่า นี่ครับก็จอดไปนะครับข้างทาง จอดไปกุญแจมา เดี๋ยวลืมเอากุญแจไปอีก ไป
นี่บอกไม่บัด
นี่นะครับนกของเซียนกา ไป เดินนำ ก็ยังเงียบอยู่นะครับไม่มีเสียงนกขันสักตัวครับ เดี๋ยวให้นกต่อเปิดนะครับให้นกต่อขันเป็นตัวแรกนกป่าจะได้ขันตามนะครับ โอ้ ไปฟังมันมีคนเลี้ยงงัวได้จะคือไหมน่ะ มองสามกุกเอง
ต้องรอดูแล้วครับ
ก็ต้องลองดูนะครับมีคนมาเลี้ยงงัวด้วยครับทุกท่าน แต่ว่าไม่แน่นะครับเดี๋ยว บางทีจะไปถามคนเลี้ยงวัวนะครับเพราะว่าเขามาบ่อย จะได้รู้นะครับว่าสามกุกมีคนได้ไปหรือยังนะครับหรือว่ายังอยู่ตรงไหนนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะลองใส่ไม้แรกกันก่อนนะครับ ไม้ก็บรรยากาศหน้าหนาวนะครับแต่ว่าอากาศร้อนๆมีลมนิดหน่อยนะครับแต่ก็พอใส่ได้ครับไม้นี้ นี่นะครับเป็นต้นที่ผมเลือกต้นนี้ เซียนก้าก็ไปใส่ฝั่งนู้นนะครับตอนนี้ กำลังไปใส่นะครับเดี๋ยวก็มาผมจะใส่ต้นนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นี้นะครับผมจะปีนขึ้นไปใส่ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับทุกท่าน ตอนนี้คำแพงก็เล่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมยังลงไม่ถึงพื้นเลยนะครับคำแพงเล่นแล้ว เห็นไหมครับทุกท่านเก๋าจริงๆครับ ได้ยินไหมครับนี่ครับคำแพงอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับผมชี้ให้ดูนี่ครับคะเนียด เซียนกาก็มาแล้วนะครับใส่นกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปนั่งกันไกลๆสักนิดนะครับผมจะทิ้งกล้องไว้นี่นะครับทุกท่าน เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้นี่นะครับผมจะไปสู้ก่อนนะครับทุกท่าน ก็รอดูรอชมนะครับ นี่นะครับเจ้าคำแพงนะครับ เห็นไหมครับทุกท่านยังขันอยู่นะครับ แต่ผมมีเรื่อง จะมาบอกนะครับพอดีเมื่อกี้นี้ผม ได้คุยกับคนเลี้ยงวัวเรียบร้อยแล้วนะครับเขาว่ากันว่า มีคนได้ไปแล้วนะครับสามกุกตัวที่อยู่ตรงนี้ที่ผมได้ยินเสียง ว่าอายุมีแค่สองกุกนะครับมาขัน โต้กันอยู่บริเวณข้างหน้าฝั่งนู้นนะครับสามกุกหายแล้วครับ เขาว่ากันว่ามาได้ไปเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับ สามกุกก็ได้ไปเรียบร้อยนะครับเป็นคนจากไหนไม่รู้นะครับก็เหมือนเดิมเลยครับ ตัวนี้คนตามเยอะเขาเอาตะข่ายกลางนะครับก็เสร็จเขาเรียบร้อยนะครับ พวกผมเลยไม่ได้แล้วนะครับ นี่ครับเซียนการู้สึกไงบ้างครับ
ก็เสียดายครับมาไม่ทันครับ เพราะว่ามันเส้นทางมันไกลด้วยไงครับ
ใช่ครับผมมาไม่ทันนะครับก็เลยไม่ได้รู้ต้นนอนไม่รู้อะไรเขาว่าคนที่ได้ไปนะครับเขาตามต้นนอนนะครับก็คือ
เขามาเฝ้าเป็นอาทิตย์
มาเฝ้าครับมานอนที่นี่แล้วก็ฟังดูว่ามันขันอยู่ทางไหน แล้วก็พอมันเข้านอนนะครับก็เอาตะข่ายกลางนะครับ แล้วพอเช้ามันบินออกก็จะติดตะข่ายนะครับหรือว่าไม่งั้นก็ กลางกลางคืนนะครับแล้วก็ตีเลยนะครับเอาไม้ตีให้นกบินออกไปติดตะข่ายนะครับ ก็เสียดายมากครับสามกุกตัวนี้ ก็คงมีแค่ตอนที่สองนะครับแต่ว่าก็มีข่าวดีเหมือนกันนะครับ คนเลี้ยงวัวบอกว่าตอนเช้าเขาจะเลี้ยงวัวมาทางฝั่งนู้นนะครับ มีสามกุกอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าคนตามเยอะเหมือนกันคงได้ มีเรื่องต่อไปนะครับตามล่าสามกุกอีกแน่นอน สามกุกตัวนี้เป็นเสียงเล็ก ตัวที่มาตามนี่ครับเป็นเสียงเล็ก ก็มีคารมนะครับแต่ว่าอีกตัวหนึ่งจะเป็นเสียงกลางไปใหญ่นะครับ คารมเหมือนกัน
ป่า
ก็ได้ชมอีกแน่นอนนะครับตามล่าสามกุกแต่ว่าตัวนี้คงได้ ปิดไว้แค่ตอนที่สองนะครับสำหรับตัวนี้ ตอนนี้ก็มีนกป่าขันนะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งทางนู้น แต่พอดีเรามีเวลาน้อยนะครับตอนนี้ก็เกือบสี่โมงนะครับ พอดี เอฟ ซี จะมาหานะครับก็เลย จะต้องเก็บก่อนนะครับ ก็อยู่ข้างหลังนะครับคำแพงตั้งแต่มาถึงก็ไม่หยุดเล่นเลยนะครับ รู้งานจริงๆครับตัวนี้ยอมรับเลย ความเก่าของมันก็มีคนมาให้ผมหลายบาทแล้วครับหนึ่งหมื่นบาทมีคนให้แล้วตัวนี้ แต่ผมไม่ขายนะครับเพราะว่ากลัวหาแบบนี้ไม่ได้อีก นกดีๆหายากครับตัวนี้เล่นสุดยอดเลยคำแพง ทุกท่านก็น่าจะเห็นนะครับว่าผมยังลงไม่ถึงพื้นเลยขันแล้วแล้วตอนเอาใส่พะเนียดผมจับด้วยนะครับผมจับขนร่วงเยอะเลยแต่ก็ขันเหมือนเดิมนี่ครับยังขันอยู่ ก็โอเคครับเดี๋ยวผมจะ ไปเก็บนกก่อนนะครับทีนี้จะตั้งกล้องไว้แล้วจะปีนไปเก็บนกเหมือนเดิมนะครับ แล้วจะได้มาปิดคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ตอนนี้ก็ เอฟ ซี ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับก็คงต้องไปก่อนนะครับ โอเคครับผมจะไปเก็บนกก่อนนะครับ
พื้นนาของน้องสาวได้ยินข่าวว่านกเขามีตรงใจพี่วางแต่ขาดนางมาร่วมชีวิตนกเขาและพี่ขันดีหน้าน้องเขามีและเห็นเนินสีทองนกเขาและพี่ขันดีหน้าน้องเขามีและเห็นเนินสี
ตอนนี้ก็เก็บนกผมเรียบร้อยนะครับตอนนี้เรากำลังจะเดินไปเก็บนกเซียนก้านะครับ
ทอง
ไอ้ริวต้นนะครับวันนี้ก็เล่นดีนะครับ เสียงใสมากครับ อยู่ไกลไหมครับเซียนก้า คนละฝั่งกันนะครับพอดีคิดว่าทีแรกคิดว่าจะมาลัดสามกุกนะครับคนละทางกัน
สงสัยจะได้เอานกต่อมาสิบตัวครับ
สงสัยนะครับ จะได้เอานกต่อขันอ้อมเลยนะครับ
สงสัยจะต้องขนมาหมดบ้านแล้วครับ
เขาว่ามีอีกตัวหนึ่งครับอยู่ทางนู้น ไปไกลฝั่งนู้นนะครับ คงได้มาฟังอีกแน่นะครับ อยู่บริเวณไหนครับเนี่ย
ข้างในครับ
เดี๋ยวจะพามาดูนะครับเซียนกาเก็บนกต่อ ไอ้ต้นนะครับไอ้หลิวต้น ตัวรักเขาเลยครับ ตัวนี้จดไม่คูนะครับแต่ว่าอยู่ป่าทำดี
เป็นนกจุดไปภูครับอยู่บ้านขันโยนอย่างเดียวครับไม่มีขันไม่มีขันเรียกครับ
แต่ว่าอยู่ป่าแปลกนะครับมันขาเรียกโยนแล้วก็คูเลย
ป่า ใช่ครับ
นี่นะครับ
ต่อต่ำเอาต่ำๆครับ
ก็เราจะมาดูเซียนก้านะครับวิธีใช้เส้า เห็นหลายๆท่านถามมาอยู่นะครับพอดีผมปีนต่อนะครับแต่ก่อนผมก็ใช้เส้านะครับแต่ว่า ไม่ประทับใจเท่าปีนต่อนะครับ นี่นะครับเซียนก้า
นี่เฉลยห้าตัวแล้วครับ
นี่เซียนก้าบอกว่าเฉลยห้าตัวนะครับตัวนี้ ก็ไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่นะครับเชื่องอยู่ครับ
ฝึกเองกับมือครับตัวนี้
ตัวนี้เซียนก้าบอกฝึกเองนะครับ
อายุก็ตอนนี้ก็สองเกือบสองปีแล้วครับ
อายุสองปีนะครับทุกท่านตัวนี้
อายุกำลังสนุกสนุกเลยครับรุ่นสองปีนี่คือเล่นสนุกนะครับนกป่า
อายุสองปีกำลังเล่นสนุกนะครับ ถ้าเป็นคนก็มันแพบเลยเหรอครับ
ถ้า มันถ้านกป่าเออถ้านกต่อมันอายุมากเกินไปมันก็ไม่ไม่เล่นไม่คือย้อนอายุสองปีครับ สำหรับที่ผมเคยเจอมานะครับ
พันผ้าหน่อยครับ <laughs> หรือว่าจะไม่พันครับ
ทำให้พันมันก็ไม่ดิ้นนะ
ไม่พันก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ตัวเก่าครับ ก็มีคนให้สองพันแล้วนะครับ แต่ว่าเซียนก้าบอกว่ายังไม่อยากขายนะครับ ก็รักอยู่ครับ
เพราะว่ามันเป็นนกจดไม่คู่ครับก็ไม่กล้าแบ่งครับ
ใช่ครับ มันจดไม่คูนะครับ จะไม่กล้าแบ่ง แต่ว่าเอาไปออกต่อก็ออกประจำแล้วครับ
กูเอาอยู่กูอยู่
เดี๋ยวอีกไม่นานวันนี้ก็มีทริปใหญ่นะครับ ที่ประจำปีของผม เป็นทีมงานไม่ใหญ่นะครับ ประมาณเกือบสิบคนได้นะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายให้ชมนะครับ ผมก็ว่าจะเอาไปสองต่อนะครับ ปีที่แล้วดอลลาร์ก็จัดให้สองแต้มนะครับ ไม่พอไม่ขายหน้า ปีนี้ก็เอาไปดอลลาร์กับคำแพงนะครับ นี่แหละครับ เชียงกากำลังเก็บแล้ว เอฟ ซี ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้มาจากสมุทร สมุทรสาครหรือสมุทรปราการผมจำไม่ได้ได้นะครับ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เก็บนกเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าคำแพงของผม เจ้าดิวต้นของเซียนก้านะครับ ตอนนี้เราก็จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี โทรตามแล้วครับ ก็ท่านใดอยากมาหาผมก็มาได้นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรจะแบ่งให้อะไรกันมากหรอกครับ แค่มาหามิตรภาพ มาหาความรู้สึกดีๆครับ คนเล่นนกด้วยกันนะครับ เล่นนกเล่นไก่มาได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่หมายบ้านหนองนกคู่หมายสามกุกนะครับ อันนี้ก็เป็นสามกุก ตามล่าสามกุกตอนที่สองนะครับ เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวได้เจอกันแน่นะครับ แต่ว่าวันนี้ต้องกลับบ้านก่อนนะครับ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม มาร์คไทบ้านและทีมงานได้ทำคลิปลง YouTube ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปก็มีได้มีไม่ได้ปนกันไปนะครับ แต่ว่าช่วงนี้แห้วบ่อยนะครับ ไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเจ้าดอลลาร์ก็จัดให้ทุกวันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็แห้วบ่อยนะครับ เพราะว่าดอลลาร์ก็ไม่ได้ออกมานาน มาฝึกใหม่นะครับ มันก็ยัง ยังไม่เอาดีเท่าเดิมนะครับ บอกได้เลย บอกตรงๆคำแพงก็เหมือนกันนะครับ ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ แต่ว่าอีกไม่นานนะครับ เดี๋ยวก็คืนฟอร์มนะครับ โอเคครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ลากันก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ